Street Fighter 6 ปล่อยตัวอย่างแรก พร้อมโหมดเนื้อเรื่องแบบ Open World Street Fighter นะครับเป็นเกมต่อสู้ชื่อดัง ได้ปล่อยตัวอย่างภาค 6 ออกมาให้ได้รับชมกันแล้ว หลังจากประกาศ เปิดตัวไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งก็นับเป็นเวลาถึง 6 ปีเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ปล่อยภาค 5 มาเนี่ย แต่ก็เป็นปกติของเกม Fighting ยุคหลังๆนะครับที่จะเน้นเพิ่มตัวละครและปรับสมดุลไปเรื่อยๆ มากกว่าปล่อยภาคใหม่ เพื่อให้เหล่าผู้เล่นเดิมเนี่ยที่คุ้นเคยกับระบบแล้วได้ฝึกปรือฝีมือไปเรื่อยๆ และก็ได้แข่งกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับภาค 6 นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เลยก็คือ การเพิ่มโหมดเนื้อเรื่องเข้ามา ซึ่งเป็นรูปแบบ Open World ด้วยนะครับ ให้ได้เดินสำรวจกัน แล้วก็จะมีระบบการต่อสู้ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ในด้านของเกจพลัง ซึ่งใช้ชื่อว่า Drive Gauge นะครับ ทาง Capcom ได้อธิบายไว้ว่า Drive Gauge เนี่ยสามารถเอามาใช้เทคนิคได้ 5 รูปแบบเลย นอกเหนือจากระบบการต่อสู้ที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มระบบการควบคุมแบบใหม่เข้ามาในภาคนี้ ที่ทำให้ผู้เล่นใหม่สามารถปล่อยท่าได้ง่ายขึ้นนะครับ จากเดิมที่เราอาจจะต้องกดลงขวาและโจมตีนะครับ ภาคนี้เนี่ยเพียงแค่กดปุ่มทิศทางพร้อมปุ่มท่าพิเศษ ก็จะปล่อยท่าออกมาได้ทันที สุดท้ายนะครับที่เพิ่มเข้ามาคือการเอาเสียงของนักพากย์นะครับไม่ใช่นักพากย์ตัวละครนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่พากย์เวลาแข่งขันนะฮะใส่เข้ามาในเกมด้วย ให้อารมณ์เหมือนว่าเรากำลังแข่งในสนามจริงเลย ส่วนใน trailer นะครับเราก็จะเห็นว่ามีตัวละครให้เห็นอยู่ 5 ตัวนะตอนนี้ได้แก่ชุนหลีริว เจมี่ กับลุกนะครับ สุดท้ายคือคิมเบอร์รี่เนี่ยยังไม่มีการต่อสู้ให้เห็น แต่ว่าโผล่มาในท้ายๆ แอบๆมานะครับ หลังจากนี้คงจะมีshowcase ตัวละครออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันวางจำหน่ายเกมนี้นะครับ คาดว่าจะเป็นช่วงปลายปี 2023 และก็ลงให้กับเครื่อง PS4 PS5 Xbox Series S และก็ Series S แล้วก็ลงใน Steam นะครับ